สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กันใน map วันนี้กันใน map Car Crushers นะครับ ไปดูกัน Car Crushers เอา spawn รถมานะครับ spawn รถมา เป็นรถรถนี้นะครับ ที่ผมได้มาไม่ใช่ รถรถที่ดีที่สุดน่าจะเป็นรถนี้นะครับลงลงได้รถรถนี้มานี่ นี่จำลองการพังรถนะ แต่วันนี้เราจะไม่ไม่ได้พังรถ เราก็จะไปขับรถเล่นกันนะครับ นี่ จำลองการพังรถนะนี่ ขับลงนะครับท่านผู้ชมนะ จำลองการพังรถไป ไป ไปนี่ เราไม่ได้ไปพังรถเราไปขับรถเล่นกันนะครับท่านผู้ชมนะ ขับเล่นใครมาชนเนี่ยฮะ ใครมาชนเดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะ ขับรถหนีด้วยดิดูดูความเร็วครับว่าแค่ไหนนะ ผมต้องแคป แคปภาพนี้ไว้ดีกว่า นี่ ต้องกดเอฟ ที่ที่เต็มจอก่อนใช่ไหม Windows บวก print screen ตึ๊ด ได้ได้ได้มาแล้วนะครับ โอเคเราเราไปนั่งกันต่อตึ๊ด ว่าทำไม คนจะบอกครับว่ามันรถผมทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับ ครับไปดูกันนี่ไป ไป นี่เราไปขับรถเล่นกัน ขับเครื่องขับรถเล่นกันเย่เย่ โอเค ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้ นี่ความเร็วก็เร็วอยู่นะ ตืด ตอนนี้ก็เริ่มช้านะ อ่าขึ้นมา ขึ้นมาอ่าวีเตอร์เตอร์จะดูตา นี่มามาตรงนี้เราดูกันว่ามันมันมันจะเป็นยังไงนะครับก็จะกัน รถพังเลยทีเดียวนะครับ รถพังเลยทีเดียวนะรู้ที่ภูเขาต่อไปว่ามันเป็นเป็นเป็นภูเขาไหนนะ นี่เรามาเกิดที่ราวสองนะ ราวหนึ่งตรงนู้นเหรอ ไป มา มา อีกไม่นานก็น่าจะมีคลิปสอนตัดต่อแล้วนะครับท่านผู้ชมนะใครอยากคุณสอนตัดต่อก็คอมเมนต์มานะครับ ตัดแบบไม่ง่ายนะครับ แบบ เรียกว่าอะไรอะ นี่คือภูเขาเล็กๆนะเราลงกันว่ามันจะความเร็วก็โอเคอยู่นะมันแค่ตกลงมาด้วย นี่ ขึ้นไปนะครับ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ไปดูกันว่า เราโดดลงไปจากตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โห ถึงขั้นรถพังเลยทีเดียวนะครับ เราดูกันว่าแบบเราจะเก็บตังค์ซื้อเนี่ยจะเป็นไงมันต้องไปแบบ ต้องต้องต้องไปจำลองการพังรถดีๆเออ เนี่ยนี่เป็นราวหนึ่งนะราวหนึ่งก็ โอเคนะครับมันก็จะจำลองการพังรถได้นะท่านผู้ชมนะ เสียงมอไซค์มา นี่ เราก็จะได้เงินมาซื้อรถนะครับท่านผู้ชมนะเป็นพันเลย แล้วก็ เคยเล่นแบบนี้ก็รู้ครับว่ามันมันแค่ไหนแล้วแต่คนที่เล่นเคยเล่นมานานแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ดีตรงนี้ก็คนนี้น่า น่าจะดีนะครับผมนะ ตรงนี้มันมีอะไรครับ ใครไปชนนะฮะ แหลกแหลก มานี่ไปเข้าเข้าไปดูกัน มาลงไป ความเร็วก็สูงได้ได้ได้แค่ร้อยเก้าสิบนะ โอ้ ดูนี่นี่เป็นบั๊กนะ เอ๊ะเป็นบั๊ก ที่ นั่นแหละ นั่นแหละ ไปขับรถเล่นรอบๆกันว่ามันมีอะไรบ้างนะ มาตรงนี้ Car Crushers แบบ มันแบบ ครับ อือ ไปแล้ว มันมีคนชอบมาชนเรานะครับท่านผู้ชมนะ ครับผม มา มาแล้ว มาแล้ว นี่ รถขนาดนี้ยังรอดมาได้ไง อ่ะ รถพัง รถก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ ทำไมก็ไม่รู้นะ มันสามารถแต่งรถได้ให้ให้ให้มันแรงขึ้นนะ สามารถแต่งได้แบบ ตามที่ทุกคนต้องการเลยนะครับ ก็ ไปตัวตรง รีบเร่งไปนะครับ รีบเร่งไปสุดๆเลยนะครับท่านผู้ชม รีบเร่งไป ประมาณยี่สิบ เอ พี เอส ก็โอเคนะ ไปโอ้โอ้ไป ความรู้สึกก็ร้อยเก้านั่นเองครับผม ความเร็วก็ประมาณร้อยกว่าๆนะครับ ผมเป็นการ์ดจอ Intel นะแบบ อ่านบอร์ดนั่นแหละ นั่นแหละนะ ไปตรงๆตรงๆ ไปแบบ ความเร็วก็เร็วมากๆเลยนะ ผมนำไปไปวนอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอ้ รถพังนะรถพังเลย ดูแขนเสื้อ แขนเสื้อ ดูกันว่าเราเราลองขับรถไปตรงนั้นกันว่ามันมีอะไรบ้าง แค่นี้ก็ไม่ไหนก็ชนละ ไม่ไหนก็ชนละ อ่ะไป ต้องกลับไปทางโน้นเหรอ ต้องขับรถกลับไปทางโน้น เนี่ยก็กลับที่เดิม ดูเขาขับวนอีกรอบหนึ่งนะ นี่ นะครับ ก็คือ ก็คือเล่นได้นะครับ ไม่มีเลยนะครับเล่นได้นะครับผม มันวนรอบหนึ่งอ่ะ โอ้ดูรถ นี่ ก็น่าจะเก็บไปไปซื้อรถคันใหม่นะ เข้าไปดูข้างในกันนะครับ มันก็คือเล่นได้นะครับ ไม่เหลือนะ แล้วก็ออกมาที่เดิมนะครับนี่ ตรงนี้นะ นะครับดูกันว่าตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ นะ ครับท่านผู้ชมก็ คลิปนี้นะครับก็ขอไว้ไม่มีแล้วกันนะครับผมได้อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมนะ บ๊ายบายนะครับผมนะ